ง่วง อ่ะ ช่วยพี่หนูก่อน อ่ะ มือ อุ้ย นิ้วไม่งอก เอานิ้วงอกออกมา อ่ะ กดอันนี้ He serves tea อ่ะทำใช่ อีกทีหนึ่งเก่งมาก เขาเสิร์ฟชาก่อน เขาเสิร์ฟชา he serve tea ไป he อยู่ตรงนี้ he เก่งมากเขาดิ cheese and toast ก็ดูก่อนอย่าเพิ่งนะ cheese and toast ไป
ชี
cheese ฟังนี่ cheese เสียงสูง cheese and toast
ชีแอนนอ
เก่งมาก ต่อไป Monsieur Mouse นิ้วสามสามที Monsieur Mouse
นะ
อันนี้ค่ะ ที่เดิม กดอีกทีหนึ่งที่เดิมค่ะ
เนาะ
อันนี้ค่ะ Monsieur Mouse อ่ะ veeji ทำ
ชีเมา
อ่ะคราวนี้ eat the most กดอันนี้ eat the most เก่งมากตบมือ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 ให้ตัวเองหน่อยสิ ยิ้มหวานฉีกยิ้ม ฟันเราขาว เราสู้กล้อง ฟันเราขาวไหมอย่างเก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 